เมื่อผมได้เข้าไปอยู่กับครอบครัว TVMAN และ Speaker Man แต่ละครอบครัวเลี้ยงดูแลผมดีมาก แต่ว่าสองครอบครัวนี้ไม่ถูกกัน ผมจะทำอย่างไรกดไลค์และไปดูคลิปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ทุกคนตรงนี้มีป้ายเขียนไว้ด้วยว่า ทางขวาไปครอบครัวของ TVMAN ดูดิ นี่คือ TVMAN เราจะไปครอบครัว TVMAN นะครับ ถ้าไปฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเขาเขียนว่า Speaker Man Family ครอบครัว Speaker Man หรอ ไปฝั่งซ้าย โอ้โห ว่ายน้ำใช่ด้วย ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไป Speaker Man ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าทุกคนดู skin ผมดิ skin ผมมันดูโง่มากเลยครับทุกคนนั้น ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อย เดี๋ยว skin ผมจะเปลี่ยนให้มันสวยขึ้น ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับขอบคุณครับทุกคน งั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าชอบครอบครัว Speaker Man หรือ TVMAN มากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป Speaker Man ก่อนแล้วกันไป มานังกันเถอะ โดย ทุกคนผมมาบ้าน Speaker Man แล้วอุ้ยครอบครัวเขาเป็นยังไงนะ แล้วก็ตัวผมกลายเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็น Speaker Man ด้วยแหละ เดี๋ยวเผื่อทุกคนมองไม่เห็นเดี๋ยวผมปรับ เอ วี ดู ผมกลายเป็น Speaker Man ด้วยครับทุกคน ไปเราเดินไปกันเถอะ ดูบ้านเขาสิ เดี๋ยวดูรอบบ้านสิว่ามันเป็นยังไง รอบบ้าน อืม ตรงนี้เป็นเสื้อของ Speaker Man นะครับ แล้วก็มีเน็กไทสีแดง ด้านบนก็จะเป็นลำโพง ใช่ป่าวะ ลำโพงนะครับ เออ ไหนดูรอบบ้านสิ อู้ ตัวเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนดูดิเห็นไหมอันนี้เขามาแค่ตัวนะ แต่แบบมาแค่ส่วนบนส่วนเสื้อ ส่วนกางเกงไม่มี เราเข้าไปเลยกัน Open มันคืออะไร Speaker Man เขียนว่า Open ด้วย โอ้ อะไรมาเนี่ย สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับครับผม
ที่นี่คืออะไรเหรอครับเนี่ย ทำไมข้างในตัว Speaker Man มีอย่างนี้ เฮ้ย
ที่นี่คือบ้าน Speaker Man นี่ครับ
บ้าน Speaker Man เฮ้ย มีกาแฟด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าว ทำไมมีกาแฟขายอ่ะ
ก็บริการให้ทุกคนที่เป็น Speaker Man นี่ครับ
โอ้ และคนนี้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณ
ผมกำลังออกกำลังกายครับ
คุณบนโต๊ะ เดี๋ยวมันพังนะ
ไม่เป็นไรครับโต๊ะที่นี่แข็งแรง
ปล่อยเข้าไป เออ Speaker Man ตัวสูงด้วยดิ อ่าคุณ นั้นผมขอ
ครับ
ฟรีใช่ไหมครับ เครื่องดื่มอะไรก็ได้ครับ
ครับผมฟรีครับ
ขอเครื่องดื่มอะไรก็ได้ หนึ่งที่
ได้ครับ
อืม เป็นร้านอาหารเลยแฮะ คุณรู้จัก TVMAN ไหม
ที่แม่เหรอก็รู้จักนะ
นิสัยเขาเป็นไง
ก็กวนๆอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะเขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
อ้ายเหรอ เออ
อันนี้ครับได้แล้วครับ
โอ้ยขอบคุณครับเฮ้ยนั้นผมเอาไปให้ TVMAN นะกาแฟ เออคุณคุณคุณผมขอกาแฟเยอะหน่อยจะไปให้
อู้ไม่ไม่ได้ครับ
ทีวีแมน
ไม่ได้
ด้วยครับ เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเจ้าเนี่ยมันน่าเกลียดมันบูจิไลเซอร์ครับไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ TVMAN นะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วที่นี่มีแค่นี้เหรอ เล็กจัง
ก็มีชั้นบนอีกครับ
อ๋อชั้นบนนะผมขึ้นไปนะ
เชิญเลยครับตามสบายเลยครับ
นะคนวิดพื้นต่อไปนะ เอ้ยไม่ใช่วิดพื้น ออกกำลังกายต่อไปนะ ขึ้นไปชั้นบนปึ๊บ อู้มีชั้นบนด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ยอะไรอ่ะ
ตรงนี้เป็นเป็นผับครับผม
ฮะเป็นผับได้ไงอ่ะ Speaker Man คือแบบ
อ้าวก็ก็เราจัดกันตรงนี้นี่ครับ
ฮะ หรออ๋อคือลำโพงออกลำโพงถ้าพูดถึงลำโพงต้องนึกถึงการเต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมโอ้ย ดีเจอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปเล่นครับเดี๋ยวจะดีเจด่าครับ
ไม่ผมเล่นเองอ่ะคุณเต็มเต้นอ่ะกดอืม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 
อะไรเนี่ยคุณเล่นไม่เห็นสนุกเลย
โอ้ยเอาอุ้ยแล้วคุณกินจนหมดแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ เออใช่ผมไปเติมก่อนนะ
ไอ้
ทำไมกดไม่ติดเนี่ยเอ้า
อะไรคุณเป็นไรเป็นไรครับ
เดี๋ยว เอ้ยคุณ
อืม
เหมือนเบียร์จะหมดแล้วอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
คุณช่วยไปฆ่า Skibidi Toilet พิษให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ฮะฆ่า Skibidi Toilet พิษไอตัวที่มันเป็นถังพิษเนี่ยเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วคุณเอามากินมันมันมีพิษมันไม่ตายเหรอ
เราเอามาหมักอะนะพิษมันก็จะหายไป
ไอ้แล้วทำไงผมเออผมเป็น Speaker Man แต่ผมไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะผมยิงปืนไม่ได้เหมือนใครเขาอ่ะ
นั้นคุณเอานี่ไป
ไหนแล้วผมจะหา Skibidi จากไหนเนี่ยไอ้
ก็เดินไปอ่ะเดี๋ยวก็เจอเอง
แล้วทำไมลิฟต์มันอยู่ชั้นล่างเนี่ยโอเคผมลงแล้ว
ก็เรียกลิฟต์มาสิ เออฝากด้วยแล้วกัน
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ เฮ้ยอ้าวนี่คุณยังวิดพื้นเอ้ยไม่ใช่วิดพื้นโอ้ยคุณยังยืดกล้ามเนื้ออยู่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะตัวเริ่มเลยเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันจะเข้ามาไหมเนี่ยนี่ไปใครก็ได้ช่วยผมด้วยมีใครอยู่ไหม
นี่แน่
เฮ้ยเสียง
นี่แน่
ต้องทุบอืมนี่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 คุณคุณ คุณ Speaker Man คุณอยู่ไหนคุณผมอยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้าบ้านอุ้ย
นี่ ใครเรียก ตรงไหนอ๋ออยู่นี่
คุณ ฆ่ามัน
โอ้ย
อุ้ย
ยิงมัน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 
อุ้ย อุ้ยไอ้ Skibidi พิษตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง ใช่ครับตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
นี่นี่ไปตายไป อี ไหนเอาพิษมาให้เรากินสิ
ไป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 
อืออืออืออ่ะ ควร ถ้าเราฆ่าตัวนี้เราจะไปทำเบียร์กินได้เหรอ
อะไร ใช่
มันจะไม่อันตรายใช่ไหมเนี่ยอืม
สำสำหรับพวกเราไม่อันตราย
มันไม่ตายสักทีวะเนี่ยเอ้ย
มันชื่อ
เฮ้ยตายแล้วคุณแล้วพิษอยู่ไหนเฮ้ยอันนั้น
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
อันนี้ปะเนี่ยอันนี้เหรออันนี้อะไรอะแตะได้ไหมอะแตะได้ไหม
ไหนคุณ
ผมผมจะไม่ติดพิษใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด
อ่ะปึ๊บอ่ะนี่ไงพิษโอเคเดี๋ยวผมเอาไปทำเอาเอาไปให้เออคุณ Speaker Man ด้านบนนะ
ได้ไปเลย
แล้วผมกินได้ไหมอ่ะมันจะไม่อันตรายจริงหรอ
ไม่อันตรายก็ได้เป็น Speaker Man นี่
โดนหลอกใช้ไปเนี่ยแล้วก็โดนหลอกกินให้ตายไปเนี่ยวางกลับคืนก่อน ชึบขึ้นไปชั้นบนมาแล้วครับคุณพิษ
โอ้ยมาช้าเลยเนี่ยเอ้ย
มาช้าอะไร
โอ้
เดี๋ยวคุณทำให้ผมกินหน่อยเฮ้
โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวส่งให้
ย นี่
แป๊บนึงนะว่าไง
คนอะไรกินพิษฮะ
ก็มันเป็นสกัดมาจากพิสกิบิดี้ทอยเลทยังไงล่ะ
อืมอ๋อคือ Skibidi Toilet มันเป็นศัตรูเราใช่ไหมแล้วก็เอาประโยชน์จากศัตรูน่ะมากิน
ใช่อ่ะเอาไป
โอ้ขอบคุณครับงอมงอมงอมอร่อยอ่ะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมว่าผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแล้วผมจะไปหา
ไม่เป็นไรแค่นี้เอง
ที วี แมนต่อไงล่ะไปแล้วโชคดี
อ่ะอ่ะอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะนาย
มี
ฮะ
จะไปไหนนะ
ของมาให้
อะไรครับ
นายจะไปไหนนะ
ไปหา ที วี แมนไงล่ะ
โอเคงั้นฉันฝากของให้ TVMAN ด้วยละกัน
อะไร
สักครู่นะขอ
นี่คุณแล้วคุณเกลียดขี้หน้ากันเหรอ
ใช่เออแต่ฝากเอาไว้ด้วยละกัน
ไหนอ้าวเอาไปให้ ที วี แมนเหรอ
ใช่
อ้าวเฮ้ยโอเคโอเคโอเคอืมเอาเรียบ เจอกันครับบ๊ายบายนี่คุณเดี๋ยวผมไปหาทีวีแมนนะผมจะไปหา
น่าจะไปแล้วล่ะครับ
ที วี แมนโชคดีครับ
อ่าครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
ไปหา ที วี แมนดีกว่าเฮ้ยกลับมาแล้วครับทุกคนเฮ้ยผมไปครอบครัว Speaker Man ครับก็ครอบครัว Speaker Man ค่อนข้างจะสนุกนะครับแล้วก็ได้ของกินฟรีด้วยเออแล้วก็เขาให้อันนี้มานะครับเอาไปให้ ที วี แมนกินเดี๋ยวจะไปให้พวกเขากินนะครับโอเคครอบครัว ที วี แมนไปทางขวาโอเคไปกันเลยครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะไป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 ใครชอบ ที วี แมนคอมเมนต์โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ข้างหน้าบ้านของ ที วี แมนนะครับแต่ว่าเหมือนเขาจะเป็นไม่ใช่ ที วี แมนธรรมดาเดเหมือนมันจะเป็นไททัน ที วี แมนนะครับบ้านหลังนี้เออโอเคไปเออเออลืมบอกตอนนี้ผมเป็น ที วี แมนด้วยนะครับนี่เห็นไหมโอเค ไปต่อเข้าบ้านหน่อยแล้วกันปึ๊บอู้สวัสดีครับอุ้ยสวย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยมากอ๋อคุณคือ ที บี บูแมนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับผมผมเอามีของมาให้ครับผมมาใหม่แล้วผมก็มีของมาให้ด้วยด้วยนี่
อะไรเหรอคะ
คือมีคนฝากมาครับคุณอยู่กับใครเหรอ
อยู่กับพ่อค่ะ
อยู่กับพ่อฮะไหนพ่อ
ใช่นั่นไงในห้องนั่นไง
เอ๊ะเอ้ย ผมว่าผมไม่เข้าไปกวนดีกว่า เออแต่ผมมีของจะให้อ่ะทำไงอ่ะ
โอเค อะไรหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถามให้ก็ได้
คุณ คุณคุณเออคุณไปถามให้หน่อยดิ
พ่อตื่น
อุ้ย
เฮ้ยเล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 ย
มีคนมาหา
เออแป๊บหนึ่งนะขอ
ตื่น
เออ
แป๊บนึงสิขอพี่ขี้เกียจก่อน
โอ้ อะไรปะเนี่ยอุ้ยเสียงดังจังเลย
เดี๋ยวเขาก็ออกมาค่ะ
โอเคครับ
เป็นอย่างนี้เหรอคะ
ผมนั่งรอดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยแต่ที่นี่บ้านสวยจังเลยมันสวยเกินไปผมอยากอยู่ที่นี่จังเลยเมื่อไหร่พ่อคุณจะมาเนี่ยอืม
เขาก็น่ากำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ
โอ้ยโอ้ย
น่าจะแก่แล้วนะครับ
โอ้ย มีอะไรนี่
อืม โอ้คนนี้เหรอสวัสดีครับฮะ
เฮ้ยเฮ้ยลูกหายไปไหนมา
ลูกมันไหน
กอดหน่อยลูกหายไปไหนมา
ฮะเดี๋ยวอย่ามากอดใครเป็นลูกคุณ
เอาก็ลูกไง
ลูกอะไรคุณคือใครคุณชื่ออะไร
เออก็ TVMAN ไง
TVMAN คุณเป็นพ่อผมเหรอ
ใช่
แล้วคนเนี้ยคนนี้คือลูกสาว
ใช่
แล้วผมอ่ะ
ใช่แล้ว
ลูกชาย
ฮะคุณบ้าไปแล้วผมไม่มีพ่ออย่างนี้เฮ้ย
เอาเล็กแล้วตัวแกจะเป็นงั้นได้ไง
อ่า โอ้ยคนนี่ผมว่าคุณน่าจะสับสนครับลูกคุณอาจจะหายไปเองก็ได้ผมแค่มาเยี่ยมเฉยๆคือแบบผมมีของมาให้ครับ
อะไร
นี่ผมมีอันนี้ให้คือคือจาก
อะไร
Speaker Man เขาฝากมาครับนี่ตรงนี้เลย
Speaker Man ไอ้ไอ้พวกปากหมานะนะ
ฮะอ่าแต่แต่เขาฝากมาครับนี่
เออ
คุณจะกินไหมอ่ะเขาฝากมา
อืมไม่ไม่กล้ากินแฮะจากพวกแม่งเอ้ยพวกมัน
คือคุณจะไม่กินจริงๆหรอมันเสียน้ำใจนะ
เออไม่ไว้ใจพวกมันอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ประตูอะไรอ่ะ
พวกข้างบนเป็นโรงหนังอ่ะจะขึ้นไปดูไหมล่ะ
อ่าไหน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 ขึ้นมาเลย
มามาลูกเราอยู่ข้างล่างนะ
อ้าว
อ๋ออ๋อก็บอก
โรงหนังเหรออู้มีหนังให้ดูด้วยอ๋อ
ใช่
TVMAN แปลว่าต้องมีแบบทีวีหรือหนังอะไรให้ดู
ใช่
อ๋อฮึบทำไมทีวีจอมันสูงจังเลย
อ๋อ
ทีวีจอสูงจังเลย
ไม่รู้อ่ะปู่ฉันสร้างมาเงี้ยปู่
ปู่
พ่อสร้างมาเงี้ย
ตกลงผมเป็นลูกคุณใช่ไหมตกลง
ใช่ก็ปู่สร้างมาเงี้ย
เออ อันเงี้ยคุณพ่อครับกระสุนที่ไว้ยิงปืนผมหมดอ่ะคุณมีไหมอ่ะเนี่ย
มีนะ
พลังของ TVMAN อืมอืม
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่าพังอย่าพัง
ชี้ปิ้ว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 
อย่ายิงอย่าอย่าพังอย่าพังอย่าพัง
ไป ผมกระสุนหมดแล้วว่า
นี่ไงเออเมื่อกี้คือหมวดใช่ไหมยิง
มันเหลือนิดนึงอ่ะให้ผมลงไปด้านล่างดีกว่าลงไปด้านล่างดีกว่าครับอ้าว อย่าทิ้งผม ลงไปด้านล่างดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
อืมเอ้ยแต่ผมอยากเห็นห้องนอนคุณจังเลยเข้าไปนอนได้ไหมอ่ะ
เข้าไปดูสิ
โอ้โห แต่งแบบสไตล์คุณปู่นี่คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ดูปู่ปู่อ่ะ
ฉัน
ฮะ
ไม่รู้อ่ะฉันน่าจะซักสองร้อยแล้วมั้ง
ตกลงไม่มีใครกินจริงๆเหรอเนี่ยมีคนอุตส่าห์มาฝากอืม
ใครจะไปกล้ากินของสติกเกอร์แมนนะ
ถ้าไม่กินอ่ะมันจะเสียน้ำใจเขานะ
อย่า
ใช่
งั้นหนูกินเองนะ
เลยอย่าเลยเชื่อพ่อสิ
เอ้ย อ้าวลูกสาวคุณกินแล้ว
โอ้ยอร่อยมาก
เห็นไหมอร่อยเห็นไหมจะได้ไม่ต้องเสียน้ำใจด้วยครับเนี่ยเห็นป่ะอ่ะ
ไม่ไม่
เอ้า ฮะคืออะไร
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่าของที่จะจากมันไม่มันไม่น่าไว้ใจ
อ่ะแล้วทำไงกับลูกคุณนะลูกคุณ
ตายไปแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ลูกคุณกินของ Speaker Man แล้วมันตาย
ทำไงได้นอกจากแก้แค้นตอนนี้ฉันอยากแก้แค้นมากเลย
อย่าบอกนะว่าคุณจะไปหา Speaker Man
ฉันจะไปพังบ้านทุกวันนายไปนายไปด้วยเพราะนายเป็นคนเพราะนายเป็นคนเอามันมา
<laughs> แต่ผมผิดไหมนะผมทำให้เขาตายไหมผมผิดไหม
นายมีส่วนมีส่วนรู้ร่วมคิด
โอ้ย
ในการเอาของมา
โอเคเดี๋ยวผมช่วยไปไปครับ
ไป นายนำไป
ทางนี้ครับทางนี้คุณครับถึงแล้วนี่คือบ้านของ Speaker Man เป็นไรอ่ะ
<laughs> ก็รู้ก็รู้เดี๋ยวตาย
ตายเพราะอะไรตายเพราะไอ้ Speaker Man
เอาก็ ใช่
คุณผมเข้าใจครับ
บอกแล้วว่าของมัน
บางที Speaker Man มันก็ทำเกินไปมันฆ่าคนตายเลยนะคุณเราจะแก้แค้นไง
นี่ มีระเบิดไหมเดี๋ยวฉันดูในตัวก่อนมีระเบิดไหม
ผมไม่มีระเบิดอะอย่าบอกนะคุณจะทำอะไร
ระเบิดบ้างไหม
ฮะมันทำเกินไปไหมอะ
ไม่
ฮะคุณระเบิดบ้านมันทำเกินไปไหมผมว่ามันแรงเกินไป
ฉันมีตัวอยู่
เฮ้ยแต่เพราะว่าเขาแรงกับคุณก่อนเพราะเขาฆ่าลูกสาวคุณโอเคไหนครับ
ฉันแค่ระเบิดบ้านเขาฆ่าคน
ผมช่วยวาง ผมช่วยวางผมช่วยวาง
คิดว่าไหนมันแรงกว่ากันอ่ะมา
ผมช่วยวาง
ฉันมีสิบหกอันอันนี้เอาไปปึ๊บ
โอเคไปทำไมน้อยจังนี่
เอาก็แบ่งคนละครึ่งไง
คุณ ผมไม่รู้นะว่าเขาอยู่หรือเปล่าขออนุญาตนะครับ ไม่มีคนอยู่เลยเออไอทีวีเอ้ยไม่ใช่ทีวีไอ Speaker Man บังอาจดีกับเราแต่ฆ่าคนอื่น
ปึ๊บ อย่าไปวางเดี๋ยวฉันจะไปวางชั้นบนนะ
นะครับผมไปด้วยโอ้ติดกับลิฟต์เลยเหรอไปด้วยครับ
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ฉันวางเอง
อืม ไม่มีใครอยู่ไม่ใช่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเฮ้ยโกรธแทนมา
อย่า
คุณมีไฟแช็กไหมผมอยากจุดผมจุดเองเลยนี่
ถ้าใช้อันนี้มันจะถ้าใช้อันนี้มันจะลามไหมเนี่ยแต่ทำไม
ผมต้องทำไงปลาเหรอ
ได้
คุณปลาแล้วกดลิฟต์นะผมปาคุณกดนะอ่ะนะ
ได้ได้ได้
คุณกดนะปึ๊บแล้วกดกดปาแล้ว
อุ้ย
ทำไมเงียบจังอ่ะมันไม่ได้ คุณ
ไม่ได้
เอาไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองไฟแช็ก
ไหนใครจุดใครจุดผมจุดดีกว่ามามาผมอยากจุด
มามานี่
คุณเตรียมนะ ไปแล้ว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 เร็วเร็ว
ไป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  ไปวิ่ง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 
ไปไป ไปไป ทุกคน
ไปได้ไงบ้างตายไหม
โอ้ โอ้ ตรงนี้ตรงนี้
ไปวิ่งวิ่งออกวิ่งออกแล้ววิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก วิ่งออกโอ้ย
โอเคตอนนี้
โอ้เหลือแต่หัวชีวิตก็ไม่เหลือแต่หัว
โอเค คุณเป็นไงบ้างสะใจยัง
สะใจแล้ว
นั้นเรากลับกันดีกว่าครับ
กลับดีกว่า
เฮ้ย Speaker Man ไม่น่ามาอยู่ด้วยเลยมึงอาจฆ่าคนอื่น นี่